ภูเขาไฟที่สูงที่สุดบนดาวอังคาร ภูเขาไฟโอลิมปัส ปากปล่องกว้าง หกสิบ กิโลเมตร ฐานภูเขาไฟกว้าง ห้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตร สูง ยี่สิบห้า กิโลเมตร สูงกว่าเอเวอเรสต์บนโลกนี้ถึง สาม เท่า ถูกค้นพบในศตวรรษที่ สิบเก้า โดยในช่วงแรกเรียกว่า Nix Olympica แปลว่าภูเขาหิมะ ต่อมายานมาริเนอร์เก้า ขององค์กรนาซาถูกส่งไปโคจรรอบดาวอังคาร และก็ส่งภาพมายังโลกมนุษย์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จึงพบว่าภาพนั้นเป็นภาพของภูเขาไฟขนาดใหญ่ ดังจะเห็นร่องรอยของลาวาซ้อนทับกันเป็นชั้นๆ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ก็ยังสันนิษฐานว่าอาจจะมีการปะทุเกิดขึ้นอีกครั้งในอนาคต